สวัสดีค่ะทุกคนเบบีนะคะ จากช่องเป็นแค่ติ่งแต่อยากติดว้าวนะคะ วันนี้เบบีพามางานอีเวนต์ของน้อง First One นะคะ เบบีได้มาเป็น box set นะคะ box set ที่มีลายเซ็นของน้อง First One นะคะเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ จะมีใบนี้ น่ารักทั้งนั้นเลย นี่นะคะตัวนี้ แล้วก็มีการขอบคุณสนับสนุนนะคะ มันจะมีในส่วนของแผ่นซีดีมีเพียงพวงกุญแจด้วย ก็มีส่วนของ photobook นะคะ ส่วนนี้จะมีของโปสการ์ดของน้องด้วยของ banner ด้วยนะคะ โอ้เบบีพาไปชมบรรยากาศนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมปาร์คพนุพัฒน์อนุกิติวันนี้ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน First One First Single Showcase Fansign Event
ขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆนะครับที่แบบว่ามาให้กำลังใจผมในวันนี้ครับขอบคุณพี่ๆจากดูมันดิด้วยครับผม ก็ไม่รักเหมือนกันนะ
คนแรกที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย คนแรกที่ทำให้หวั่นไหว รู้ไหม เธอคือคนแรกที่ทำให้รักจนหมดทั้งหัวใจ
ก็ได้จบไปแล้วนะคะสำหรับงาน First One First Single Showcase and Fansign Event นะคะ จะบอกว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากๆ แล้วน้องร้องเพลงเพราะมาก First One ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้งในการร้องเพลงนะคะ แล้ววันนี้น้อง joy มาก น้องมีความสุขมาก คนเป็นหมอมีอย่างเราก็มีความสุขมากเช่นกัน และก็อีกอย่างหนึ่งที่วันนี้นะคะที่สังเกตเห็นเลย แล้วก็รู้สึกดีใจมากคือเด็กๆค่ายดูมันเดียค่ะ ก็คือมา support น้อง First One เยอะมาก แล้วเด็กๆน่ารักกันมากเลย ก็คือดูโชว์ของน้องจนจบเลยทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ First One เก่งมาก เก่งมากๆเลยค่ะ ก็ อย่าลืมเลย support พวกเราด้วยนะคะ เป็นแค่ติ่งแต่อยากติดว้าวค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ